ไม่ใช่เล่นๆ
คุณครูคะ คุณครูคะ หนูมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูค่ะ สมมตินะคะ สมมติว่าช่วงโควิด สมมติคุณพ่อเหลือเงินแค่นี้ เราพาณิชย์จะลดไหมคะ พาณิชย์จะลดราคาเราพาณิชย์จะลดไหมคะ พาณิชย์จะลดไหมคะ พาณิชย์จะลดราคาไหมคะ ลดสิจ้าเนี่ยพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 5 back to school ว่าไป ว่าไป สวัสดีค่ะ เจอกับพีอีกแล้วนะคะในไม่ใช่เล่นๆ โอ้ยวันนี้มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 5กำลังมาแล้วมาถึงจริงๆแล้วค่ะ ครั้งนี้พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 5 back to school บุกทุกโรงเรียนแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้พีได้นำเสนอกันไปแล้วนะคะ กับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 4 ที่เขาบุกทุกอำเภอทั่วประเทศไทย 878 อำเภอ แบบว่าช่วยประชาชนในช่วงโควิดอะไรแบบนี้นะคะ แบ่งเบาภาระค่าครองชีพ แต่ช่วงนี้พิเศษกว่านั้นจ้ะแม่พิเศษแบบใส่ไข่หลายๆฟองเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กๆน้องๆอย่างเรา <laughs> กำลังจะเข้าโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเปิดเทอมกันอะไรอย่างนี้นะคะ พาณิชย์กรมการค้าภายในก็เลยเห็นใจผู้ปกครองมีการลดค่าครองชีพให้กับผู้ปกครองนะคะ โดยการจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 5 Back to School บุกทุกโรงเรียนร่วมมือกับผู้ผลิต 6 รายนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าอีก 13 ห้างทั่วประเทศไทยนะคะ เพื่อลดราคาใน 6 กลุ่มสินค้าไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนแบบนี้ ถุงเท้ารองเท้ากระเป๋านักเรียนนะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะ หรือว่าสื่อการเรียนการสอนเครื่องเขียนต่างๆ ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะ สินค้าที่ร่วมลดราคาทั้งหมด 1,605 รายการ และลดสูงสุดถึง 80% อ้าว no ลดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนี้ถึง 15 กรกฎาคมค่ะ นี่ค่ะ และชุดนักเรียนพี่ม.ปลายอย่างพีก็ร่วมลดราคากับเขาเหมือนกันนะคะ ทั้งหมด 883 รายการ ลดสูงสุดถึง 66% นี่ราคาเริ่มต้นเขาแค่ 20 บาทเองค่ะคุณ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีกลุ่มสินค้าที่เป็นรองเท้าถุงเท้านักเรียนนะคะ มีเข้าร่วมรายการ 79 รายการ ลดสูงสุด 80% จาก 336 บาท เหลือ 60 บาทค่ะ โอ้คุณพระคุณเจ้าลดเยอะอะไรขนาดนั้นจ้ะแม่ กลุ่มกระเป๋านักเรียนก็มีเหมือนกันนะคะ มีสินค้าเข้าร่วมรายการ 59 รายการ ลดสูงสุด 50% แน่ กลุ่มตำราเรียนหนังสืออะไรเอ่ยต่อมีอะไรเนี่ยนะจ๊ะก็เข้าร่วมรายการ 397 รายการจ้าลดสูงสุด 70% แน่อะปากกาเครื่องเขียนเขาก็มานะ เข้าร่วมรายการนะคะ ทั้งหมด 160 รายการ ลดสูงสุด 50% แล้วก็กลุ่มสื่อการเรียนการสอนนะคะ มีสินค้าเข้าร่วมเนี่ย 27 รายการ ลดสูงสุด 70% ปังๆ จุกๆ กันไปเลยจ้า ลดเยอะแยะมากมาย ทุกอย่างที่น้องๆ หนูๆ ต้องใช้ในช่วงเปิดเทอม มีลดราคาหมดจ้า ค่ะและโครงการนี้นะคะก็คาดว่าจะช่วยน้องๆนักเรียนได้กว่า 10 ล้าน 7 แสนคนนะคะและที่สำคัญนะคะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับผู้ปกครองพ่อๆแม่ๆได้กว่า 1,000 ล้านบาทค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะยังมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยกว่า 5,000 ล้านบาทค่ะที่เขาคาดไว้ Oh my god Oh my god เยอะแยะมากมายนะจ๊ะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพ่อๆแม่ๆคนไหนนะคะอยากหาซื้อชุดนักเรียนนะคะหรือว่าอุปกรณ์การเรียนนะคะก็ไปซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยค่ะวันนี้นะคะอย่าลืมติดตาม DIT Channel กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยครั้งหน้ามีอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะไปก่อนค่ะ
นักเรียนเข้าเรียนหรือยัง
ค่ะครูกำลังไปค่ะคุณครูตามแล้วค่ะไปแล้วคราวหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ แอปสายแอปดาว